อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ขอแสดงความเคารพต่อท่านอิหมัมคณะกรรมการมัสยิด คณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติทั้งท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรี หัวข้อเรื่องของงานในคืนวันนี้ ดูจะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจ ของสังคมมุสลิมในปัจจุบันเป็นอย่างมาก และเป็นเรื่องที่มีผลตกกระทบต่อกระแสความคิด ของมุสลิมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในความเป็นปัจจุบัน โอกาสในการที่จะสื่อสาร ข้อมูลทางวิชาการไปสู่สังคมมุสลิมนั้น ก็มีเป็นจำนวนมาก ตลอดระยะเวลาด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าหาก แต่ละฝ่ายแต่ละคน ที่บอกว่ามีความปรารถนาดีต่อประชาคมมุสลิมต่อศาสนาอิสลาม แล้วก็มีความรับผิดชอบ ต่อศาสนาและต่อสังคมโดยสมบูรณ์แล้ว ผมมีความเชื่อมั่นว่า จะเป็นการสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดความเจริญในทางสังคมได้ในเวลาต่อมา แต่น่าเสียดาย ที่ความเป็นอิสระทั้งหลายทั้งปวงนี้มาจากคนต่างหลากหลายอุดมการณ์ บางทีเจตนาดีของคนที่ไม่มีอุดมการณ์นั้น ก็สั่นคลอนและสร้างความเสียหายให้แก่สังคมได้อย่างมากมายเช่นเดียวกัน อย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งผมเองในฐานะที่เป็นหน่วยหนึ่งของสังคม และรักในอิสลามรักในสังคมมุสลิม มีความปรารถนาดีที่จะให้สังคมมุสลิมในทุกสังคมนั้น ได้มีความผูกพันได้มีความรักใคร่ ได้มีจริยธรรม สมตาม ความปรารถนาดีที่พระผู้เป็นเจ้า และพระศาสดา ทรงต้องการให้เป็นเช่นนั้น ผมจึงอยากจะให้ทุกฝ่ายทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของการเป็นองค์กร ของการเป็นผู้นำเสนอข้อมูลทางวิชาการ รวมตลอดไปจนกระทั่งถึง ประชาชนโดยทั่วไปที่เสพสื่อต่างๆเหล่านี้ ได้มีความตระหนักว่า แม้ทุกฝ่ายทุกคน จะมีเจตนาดีต่อสังคมต่อศาสนาอิสลาม แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่มีเจตนาดีนั้น ได้กระทำไป โดยปราศจากสำนึกโดยปราศจากความรับผิดชอบ โดยปราศจากข้อมูลในเชิงของบูรณาการแล้ว ผลที่ออกมาในทางสังคมอาจจะเป็นเรื่องของความแตกแยก อาจจะเป็นความเสียหาย ไม่ทราบว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเหล่านี้จะสำเนียกกันบ้างหรือไม่ ว่าต่อผลที่เกิดขึ้นนั้นมันคือการทำลายรากเหง้าของศาสนาอิสลาม ที่ทั้งอัลลอฮ์ และท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประสงค์จะให้เกิดขึ้นในประชาคมของมุสลิม ถ้าผลมันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในความเป็นปัจจุบันเนี่ย ผมก็อยากจะถามในเบื้องต้นก่อนที่จะได้พูดได้คุย ว่าเราทุกคนมีความพอใจแล้วหรือ ว่าสิ่งที่เราทำนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในเมื่อผลที่เกิดขึ้นนั้น มันคือความแตกแยก มันคือจุดเริ่มของการเผชิญหน้า ซึ่งเป็นการทำลาย หลักและรากเหง้าของความเป็นอิสลาม ที่มุสลิมนั้นจะต้องมีความรักใคร่กันมีความผูกพันกัน นี่เป็นข้อความเบื้องต้นที่ผมอยากจะได้นำเสนอ แก่ทุกฝ่ายทุกคน ศาสนาอิสลามไม่ใช่เป็นของใครคนหนึ่งคนใด และสังคมก็ไม่ได้เป็นของใครคนหนึ่งคนใด แต่มันเป็นของเราทุกคนที่เป็นประชาคมมุสลิม ที่จะต้องร่วมกันรับผิดชอบ สร้างเสริมศาสนาของเรา ให้ได้มีความยิ่งใหญ่ และสร้างเสริม การพัฒนาชีวิตของเราตามระบอบของอิสลาม ด้วยการมีปฏิสัมพันธ์เฉกเช่น ที่มุสลิมควรจะเป็น โองการหนึ่งที่ผมอยากจะได้บอกไว้ตรงนี้ก็คือ กูนูอิบาดัลลอฮิอิควานะ พวกท่านจงเป็นข้าทาสของอัลลอฮ์ ด้วยความรู้สึกที่เป็นพี่น้องกัน ผมจึงอยากจะถามทุกฝ่ายทุกคน ที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของศาสนาอิสลาม ที่อ้างตนว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธา ว่าท่านได้ปฏิบัติตามหลักการ ที่อัลลอฮ์ทรงปรารถนาจะให้เราเป็นหรือไม่ หรือว่าท่านเป็นท่านดำรงอยู่อย่างที่ท่านต้องการจะเป็น โดยไม่อีนังขังขอบ ว่าท่านได้เป็นตามที่อัลลอฮ์ต้องการให้เป็นหรือไม่ ผมพูดตรงไปตรงมานะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนนี้ได้มีสติ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชนในแขนงใดๆก็ตาม ไม่ว่าวันนี้ท่านจะอยู่ในคณะเก่าอยู่ในคณะใหม่ ไม่ว่าวันนี้ท่านจะเป็นพวกวะฮาบีหรือเป็นพวกอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ให้ได้ตระหนัก ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ที่มีแต่การเหยียดหยามดูหมิ่นถิ่นแคลนกัน ที่มีแต่ความแตกแยกกันที่มีแต่การแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน ความรู้สึกและจุดยืนของแต่ละฝ่ายแต่ละคนเนี่ย นี่หรือคือสิ่งที่อิสลามต้องการจะให้เป็น ท่านตอบด้วยจิตวิญญาณ ของคนที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ท่านจะได้คำตอบเลยทีเดียวว่า ความรู้สึกที่แปลกแยกออกไปจากวิถีของอิสลามแบบนี้ ไม่ว่าท่านจะทุ่มเทสรรพกำลังมากมายเพียงใดก็ตาม เพื่อเชิดชูหลักคิดและแนวคิดของท่าน นั่นท่านกำลังทำในสิ่งที่ ขัดต่อความปรารถนาดี ขัดต่อเจตนาที่รอซูลต้องการที่จะให้เราได้เป็น อย่าคิดแต่เพียงว่าสิ่งที่เราทำนี่มันดี ดีที่ผลออกมาเลวนั่นคือเลว เรารู้อยู่แล้วเนี่ย มันคุ้มกันไหมอ่ะ ในเมื่อเราอาจจะคิดว่าสิ่งที่เราทำนี่มันดี แต่ผลที่ออกมานั้นล้วนแล้วแต่แต่ละคนนี่ยืนอยู่บนจุดที่ผิดพลาดตามหลักการของศาสนาอิสลาม มันไม่คุ้มกันหรอก แล้วถ้าจะถามลึกลงไปเนี่ย เหนือสิ่งอื่นใดทุกคนต้องกลับมาสู่ ความรับผิดชอบต่อจุดยืนต่อแนวคิด ต่อสิ่งที่เป็นอยู่ ว่าทุกอย่างเหล่านี้ เป็นไปโดยสมบูรณ์ตามกรอบตามหน้าที่ตามหลักการของอิสลามหรือไม่ ตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมอยากจะได้เรียนก็คือ ในประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามเนี่ย ได้มีการสืบทอดมาเป็นเวลาช้านานจวบจนวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้ว เริ่มตั้งแต่ยุคที่พระศาสดาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูต อันเป็นผลจากการที่อัลลอฮ์ได้เตรียมการไว้เป็นการล่วงหน้า และได้มีบทบัญญัติชัดเจน ที่จะต้องการที่จะสถาปนา ชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้เกิดขึ้นแก่คนที่เป็นมุสลิมภายใต้ร่มเงาของศาสนาอิสลาม ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจึงได้บอกอุดมการณ์ไว้เลยทีเดียวต่อคำสอนของศาสนา โดยบอกว่าว่าอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมัน ฟัตตะบิอูฮุ วะลาตัตตะกุซุบละฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิ วันนี้คือแนวทางของข้าอันเที่ยงตรง พวกท่านจงปฏิบัติตามแนวทางนี้ อย่าได้ปฏิบัติตามแนวทางหลากหลายอันจะมีผลทำให้ท่านต้องพลาดไปจากแนวทางที่เที่ยงตรง สิ่งที่ผมต้องการถามเป็นเบื้องต้นเนี่ยเพื่อจะได้เข้าใจสิ่งที่ผมจะได้พูดต่อไปนี้โดยตลอดเนี่ย ว่าแต่ละฝ่ายแต่ละคนเนี่ย ได้ยืนอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง ตามที่อัลลอฮ์ต้องการจะให้เราเป็นหรือเปล่า หรือที่อยู่กันทุกวันเนี่ย เราเป็นอย่างที่เราต้องการอยากจะเป็น โดยไม่อีนังขังขอบว่าเจตนารมณ์ของเราการกระทำของเราสิ่งที่เราเป็นอยู่ในขณะเนี้ย มันจะไปทำลายรากเหง้าแห่งคำสอนของอิสลามหรือไม่ มันจะมีผลตกกระทบไปในทางที่เสียหายอีกมากมายหรือไม่ ทุกคนจะต้องคิดนะครับ ทุกคนจะต้องคิด แล้วเมื่อหลักการของศาสนาอิสลาม ได้ถูกกำหนด ขึ้นมาแล้วโดยอัลลอฮ์และโดยรอซูลของพระองค์ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน จากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหลักให้แก่คนทุกชาติทุกภาษา วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน เราไม่ได้แต่งตั้งเจ้าเป็นศาสนทูต นอกจากเป็นไปเพื่อให้เป็นความเมตตาแก่โลกทั้งผอง ไม่ใช่เฉพาะคนซาอุดีอาระเบียคนอียิปต์หรือคนไทยอะไรทั้งสิ้น และต่อคำสอนที่ปรากฏอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นภาษาอาหรับ ต่อคำสอนจากซุนนะห์ของท่านนบีซึ่งก็เป็นภาษาอาหรับเหมือนกัน ท่านคิดหรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นคนอาหรับเนี่ย เขาจะสามารถเข้าใจในหลักการของศาสนาอิสลามได้ หรือแม้แต่คนอาหรับเองท่านคิดหรือว่าเขาจะมีความเข้าใจ ในอัลกุรอานในตัวบทหะดีษได้ด้วยตัวเอง โดยเหตุเนี่ยบูรณาการในทางสังคม มันจึงเกิดขึ้นเพื่อให้รู้วิธีที่จะเป็นมุสลิมที่ดี ไม่ได้สร้างปัญหาอย่างที่เป็นอยู่ในหลายสังคมในความเป็นปัจจุบันนี้ โดยมีตัวบทเป็นที่ชัดเจน อัลกุรอาน ส่วนหนึ่งจะมาทำการอธิบายซุนนะห์ของท่านนบี ซุนนะห์ส่วนหนึ่งจะมีหน้าที่ในการอธิบายความในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคำสอนที่มีเป็นจำนวนมาก แล้วพระศาสดายังได้ทรงบอกต่อไป ถึงการสืบทอดคำสอนในทางศาสนา ว่าท่านทั้งหลายจะรับศาสนาไปจากข้าพเจ้าแต่เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ได้ ท่านจะต้องรับเอาแนวทาง อันเป็นผลจากความเข้าใจในศาสนาอย่างถ่องแท้ของบุคคลที่ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกับพระศาสดา นั่นก็คือบรรดาอัครสาวก จนกระทั่งพระองค์ได้มีคำสั่งออกมาว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีน ว่าเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายทุกคนเนี่ยจะต้องยึดอยู่ในแนวทางของข้าพเจ้า และในแนวทางของบรรดาคอลิฟะห์ผู้ชาญฉลาด จนกระทั่งในที่สุดเนี่ย ด้วยผลอันนี้ด้วยความเข้าใจอันนี้ซึ่งมีมาแล้วตั้งแต่เดิม คนในสมัยนี้ไม่ควรที่จะมีความไม่เข้าใจ เพราะนี่คือแบบแผนและก็คือคำสั่ง จึงมีในหลายปัญหา ที่บรรดาอัครสาวกเหล่านี้ได้มามีการกำหนดขึ้น โดยที่ไม่เคยมีอยู่ในสมัยของพระบรมศาสดา โดยที่พระศาสดาไม่ได้กระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นแบบแผนเอาไว้ ได้ทำสืบเนื่องกันมาโดยตลอดไม่ใช่แต่เฉพาะบรรดาซอฮาบะห์เท่านั้น แม้แต่บรรดาตาบีอีนและคนในยุคหลังถัดมา ก็ได้มีการทำความดีอีกมากมายอันเป็นสิ่งที่พระศาสดาไม่ได้ทำ และเสร็จแล้ว ในรากเหง้าในวัฒนธรรมของการสืบศาสนาอย่างนี้ ในความกว้างขวางที่ศาสดาได้ให้การยอมรับถึงที่มาแห่งบทบัญญัติเหล่านี้ กลับมีคนหลายคน ออกมาบอกว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ทำไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่บอกแต่เพียงว่าไม่เคยมีอยู่ในสมัยศาสดา นั่นไม่ใช่เป็นหลักการในทางศาสนาเลยแม้แต่น้อย คนที่เขาเป็นซอฮาบะห์ที่มีฐานะ อยู่กับท่านนบีซึ่งจะไม่มีข้อข้องใจหรือความขุ่นมัวใดๆเกิดขึ้นในแนวปฏิบัติ เพราะสามารถที่จะสอบถามพระศาสดาได้โดยตลอด จึงย่อมถือว่าเป็นบุคคลที่มีความเข้าใจในศาสนามากที่สุด เขายังได้มากระทำในสิ่งที่พระศาสดาไม่เคยทำ เช่นการที่ท่านอุมัร ได้มีคำสั่งให้ละหมาดตอรอเวียห์ยี่สิบรอกะอัต โดยละหมาดในรูปของญะมาอะห์ พระศาสดาไม่เคยทำในรูปของญะมาอะห์แบบนี้ แต่ท่านอุมัรก็ได้มาทำ ท่านอุสมานอิบนุอัฟฟาน ได้ประกาศให้มีการอาซานในวันศุกร์สองครั้ง สองครั้งในสองช่วงเวลา เวลาแรกเพื่อการเตรียมการเวลาที่สองเพื่อให้ทราบว่าการละหมาดจะเริ่มเริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งในสมัยพระศาสดาก็ไม่ได้มีอย่างนี้ ปัญหามันเลยเกิดขึ้นในประเทศไทย เกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นจุดเริ่มที่มาจากคน ที่อยู่นอกกรอบของศาสนา มาตำหนิมาประณาม ว่าอันใดที่นบีไม่ได้ทำนี่เราทำไม่ได้ ไปเอาหลักมาจากไหนอ่ะ เอาหลักมาจากไหนอ่ะ ในเมื่อข้ออธิบายต่างๆมันเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์แล้วในอดีตโดยคำสั่งของพระศาสดา และโดยการปฏิบัติของบรรดาอัครสาวก ซึ่งท่านเหล่านั้นน่ะ ล้วนเป็นบุคคลที่นบีได้ให้การรับรองไว้ตั้งแต่มีพระชนมชีพอยู่แล้วว่าจะต้องได้เข้าสวรรค์ ถ้าการทำในสิ่งที่นบีไม่กระทำมันเป็นสิ่งที่เลวที่จะต้องตกนรก คนเหล่านี้ก็ต้องไม่มีโอกาสได้เข้าสวรรค์ แต่ท่านนบีได้รับรองไว้แล้วว่าได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน นั่นเท่ากับได้รับรองในเวลาต่อมาว่า แม้นบีเองจะไม่ได้ทำแต่สิ่งที่มากระทำในภายหลังถ้ามันเป็นความดี อยู่ในกรอบอยู่ในเจตนารมณ์ของศาสนาอิสลามดีขึ้นไปกว่าเดิม ก็สามารถที่จะทำได้ จึงได้รับรองไว้เลยทีเดียวว่ามันเป็นความถูกต้องได้เข้าสวรรค์แน่ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ พวกคณะใหม่ ก็มาบอกว่าถ้าทำในสิ่งที่นบีไม่ได้ทำนี่ต้องตกนรก นี่เป็นการพูดที่รุนแรงมากนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ เป็นคำพูดที่รุนแรงมาก เพราะการพูดในลักษณะอย่างนี้เนี่ยลึกลงไปนั้น มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติของศาสนาทีเดียว แล้วถ้าหากว่าเราไปดู ในรายละเอียดทางวิชาการ มุสลิมคนใดก็ตามที่เปลี่ยนบทบัญญัติในทางศาสนาเนี่ย ฮุกกลมจะออกมาอย่างไร เขาจะตัดสินคนคนนั้นว่าเป็นอย่างไร เอาละแม้ว่าจะต้องเข้านรก ด้วยสมมติฐานว่าคำพูดนี้เป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นบิดอะห์ แต่ไหนน่ะ หลักฐานที่ว่าคนที่ทำในสิ่งที่นบีไม่ทำแล้วต้องลงนรกนะมีไหม จากอัลกุรอานจากอัลหะดีษ มันไม่มีหรอก ถ้ามีก็จะไม่มีใครเข้ามาทำนอกจากสิ่งที่นบีทำ ก็ในเมื่อไม่มี นี่เป็นฮุกกลมในทางศาสนา และคณะใหม่มาตัดสินได้ยังไงอ่ะ เป็นการตัดสินโดยที่ไม่มีหลักฐานจากอัลกุรอานจากตัวบทอัลหะดีษ ผลของการตัดสินเนี่ยขยายไปสู่การเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม คิดให้รอบคอบนะครับ คิดให้รอบคอบคนที่เป็นนักวิชาการ ผมพูดในแบบนะซีฮะห์ ท่านอย่าคิดว่าผมไม่รู้เรื่องอะไร ผมก็เรียนมาเหมือนกับที่ท่านเรียนมานั่นแหละ แต่การบูรณาการบทเรียน สติปัญญาอาจจะเป็นคนละระดับ ถึงความเข้าใจนี่มันออกมาไม่เหมือนกัน เป็นอย่างนั้นเลยล่ะ ต่อปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เวลาเขามีการสืบทอดศาสนาในอัลกุรอานก็บอกไว้ ฟัสอัลูอะลาซิกรีอินกุนตุมลาตะละมุน ท่านจงถามผู้รู้หากท่านไม่รู้ ผู้รู้ย้อนย้อนไปในอดีตท่านนบีเป็นผู้รู้บรรดาซอฮาบะห์เป็นผู้รู้ ตาบีอีนเป็นผู้รู้เขาถึงสืบทอดศาสนามาจนกระทั่งถึงเราทุกวันนี้ ไม่มีใครในความเป็นปัจจุบัน ที่รับวะฮีมาจากอัลลอฮ์โดยตรงรับหะดีษมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยตรง แต่ว่าเราคนคณะใหม่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไม่เอานักวิชาการเหล่านี้เลย เอาอัลกุรอานเอาอัลหะดีษ และหะดีษที่เอาก็เฉพาะหะดีษซอฮีฮ์เท่านั้นไม่ซอฮีฮ์ก็ไม่เอา แล้วก็ประกาศเลยว่าไม่เอานักวิชาการ ไม่เอาอิหมัมซาฟีอีไม่เอาใครแต่ใครอีกมากมาย ก็อยากจะถามว่ามันรู้ได้ยังไงฮะ ที่มีความรู้ในเรื่องของศาสนา ในเมื่อไม่ได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์ไม่ในเมื่อไม่ได้ฟังหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วปัจจุบันนี้มีความรู้ในศาสนาได้ยังไง ถ้าไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้มาจากบรรดานักวิชาการ ถ้าตนเองไม่มีความเชื่อถือในนักวิชาการ ทั้งอัลกุรอานและอัลหะดีษเนี่ย เกิดมาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว ที่มีอยู่ในมือเราในขณะเนี้ย มันเป็นผลจากการสืบทอดของนักวิชาการทั้งนั้นเลยทีเดียว และนักวิชาการนี่แหละ ได้หยิบยื่นความเข้าใจความสะดวกในการเรียนรู้ให้แก่เราอย่างมากมาย คนไทยทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้รู้ภาษาอาหรับ คนที่รู้ในความเป็นปัจจุบันรวมกระทั่งโต๊ะครูคณะใหม่ทั้งหมดด้วยความเคารพนะครับ ก็ไปร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ทั้งนั้นแหละ ไม่เอาเขาแล้วก็เอาความรู้เข้ามาทำไมอ่ะ ไอ้ที่รู้ก็รู้มาจากเขานั่นแหละและตอนนี้บอกว่าไม่เอาเขาอ่ะ ไม่เชื่อเขาอ่ะ และความรู้นี่ไปได้มาจากใครอ่ะ ถ้าได้มาจากความคิดเห็นของตนเองก็แสดงว่าไม่ได้มีที่มาจากศาสนา ในเรื่องของศาสนามันต้องมีที่มาจากอัลกุรอานจากอัลหะดีษ เราไม่ได้รับอัลกุรอานอัลหะดีษด้วยตัวเอง ผ่านนักวิชาการผ่านครูต่างๆมารายงานสืบทอดกันมา ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านเนี่ยนะครับ มองกันในแง่ของจริยธรรมเนี่ย นี่มันคือลูกศิษย์ที่ทรยศครู จริงๆทรยศครู ได้ความรู้มาจากครูแล้วก็มาด่าครูตอนเนี้ย ครูทำไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้ สารพัด ถ้าจะรู้ก่อนนะครูเขารู้ก่อน ไม่ใช่ลูกศิษย์มารู้ก่อนนะครับ นี่คือการสืบทอดที่มีความแม้แต่อัลกุรอานก็เหมือนกัน มาตามสายรายงานเหมือนกันไม่ใช่สื่อโดยตรงจากอัลลอฮ์มาถึงเรา แล้วหะดีษแต่ละหะดีษเนี่ยนบีเขาก็ไม่ได้ตัดสินไว้นะครับ จะมีใครที่ไหนพูดไปแล้วมาบอกว่าอันนี้ที่ฉันพูดนี่ซอฮีฮ์ใช่ อันนี้ที่ฉันพูดนี่ดออีฟนะเอาไปใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาเป็นหลักฐานไม่ได้แล้วจะพูดออกมาทำไมอ่ะใช่ไหม ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้คือ ทุกหะดีษที่ถูกตัดสินในแง่ที่จะสามารถเอามาใช้เป็นหลักฐานได้หรือไม่เนี่ย รอวีหะดีษผู้รายงานหะดีษผู้ที่รวบรวมหะดีษ เช่นอิหมัมบุคอรีอิหมัมมุสลิมอบูดาวุดอิบนุมาญะห์ติรมิซี ท่านเหล่านี้ต่างหากล่ะเมื่อท่านได้รวบรวมมาแล้ว ท่านได้พิเคราะห์ได้ตรวจสอบดูแล้ว น้ำหนักที่มาเหตุผลมันแตกต่างกัน ในทันทีที่ท่านได้เอาหะดีษนี้มารายงาน ท่านก็จะระบุในตอนท้ายเลยทีเดียวว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์นะ เขามีการวางเงื่อนไข ต้องไปเรียนในวิชามุสตอลุลหะดีษนะครับ กุรอานหะดีษอย่างเดียวอย่างที่ว่าไม่พอหรอกครับ ไม่มีปัญญาเข้าไปรับเอาข้อมูลทางวิชาการจากอัลกุรอานและอัลหะดีษได้หรอกครับ ถ้าไม่รับการสั่งสอนจากครูอาจารย์ ถ้าไม่ได้เอาความรู้มาจากครูอาจารย์ แม้แต่ตำราที่ได้ไปเรียนมาก็ล้วนแล้วแต่ครูอาจารย์ทั้งนั้นแหละ ที่เขาเป็นคนร่างเขาเป็นคนเขียน ซึ่งเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องทำอย่างนั้น แต่วันนี้จุดยืนของความเป็นคณะใหม่นี่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าเขามีความรับผิดชอบในฐานะของการเป็นนักวิชาการสมบูรณ์หรือไม่ จึงได้ตำหนิเรี่ยราดไปหมดนักวิชาการในอดีตไม่เอาใครทั้งนั้น เอากุรอานและก็เอาซุนนะห์ของท่านนบี และเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยวันนี้เรามาพูดในสองเรื่องพร้อมๆกันเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยทีเดียวว่าคณะเก่ากาวะฮบีเนี่ยพี่น้องกันฝาแฝดเลยทีเดียวละ มีที่มาจากรากเหง้าเดียวกัน เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า ผลอันเกิดจากการสำแดงออกมาสู่สังคมนั้น หนักเบาแง่มุมแตกต่างกันเท่านั้นเอง จุดร่วมกันของคนเหล่านี้ก็คือ ไม่เอานักวิชาการ ไม่ยึดถือในมัซฮับทั้งสี่ ไม่เอานักวิชาการไม่เอามัซฮับหนึ่งมัซฮับใดเลยนะครับ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็เริ่มต้นอ้างเอามาจากอัลกุรอานกระโดดข้ามหัวครูบาอาจารย์ที่เขารายงานหะดีษรายงานอัลกุรอานมาเนี่ย ไปเอาหะดีษไปเอากุรอานแล้วก็มาเหยียบย่ำนัก